สวัสดีครับแฟนเพจ YouTube บ้านหวย Channel ครับ ขอกราบสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะนำเสนอ เลขมาไม่ครบ 110 หน่วย เลขมาไม่ครบ 110 หน่วยนะครับ จะ 3 ตัวเนี่ยมาไม่ครบ ผมได้ทำมาทั้งหมดถึงงวดที่แล้วนี่ 20 งวดด้วยกันนะครับ 20 งวดนะครับ หลุดไป 3 งวดครับในปี 62 ในปี 62 ตอนแรกๆทำก็ไม่กล้าจะใช้นะครับ เพราะว่ากลัวมันหลุด ก็แต่นี้ทำหลายหนหลายหนเข้า ผมได้ใช้เองนะ ก็เห็นว่าไม่หลุดก็เลยนำมา <coughs> เผยแพร่ออกไปนะครับ ก็ได้เผยแพร่ไปก็ผิดมา 3 หนนะฮะ หนแรกในปี 2562 ครับ งวดที่ออก <coughs> 375 นะ งวด 375 ครับ มันออกเลข 375 รู้สึกจะ ปลายปีนะฮะ ปลายปี ครับ ประมาณเดือนตุลาหรือพฤศจิกาเนี่ยครับ ออก 375 วันนั้นหลุดนะครับ หลุด เสร็จแล้วก็มาหลุดในปี 63 <coughs> งวด ที่ เดือนกุมภานะฮะ ออก 403 นะครับ อันนี้ก็หลุดนะครับ หลุดงวดที่ 2 แล้วครั้งล่าสุด ก็หลุด งวดที่ 3 นะครับ จาก 20 งวดนะครับ ที่ออก อะไรนะ 967 นะฮะ 66 967 นะครับ ออก 567 แนวอยู่ 967 อันนี้งวดที่แล้วก็เอาอยู่นะงวดที่แล้ว นะครับ สำหรับงวดวันที่ <coughs> 1 สิงหาคมที่จะถึงนี้ก็ ดังนี้นะฮะ ก็เลขมาไม่ครบนี่ใช้ประโยชน์ยังไงครับ ใช้เอาไปตัดชุดโต๊ดชุดเต็งนะครับ เพื่อความสะดวกผมได้เรียงจากต่ำไปหาสูงไว้ให้แล้วนะ ก็คือไปตัดชุดโต๊ดนะครับ โต๊ดนี่เวลาโปรแกรมมันคำนวณออกมาเนี่ยมันจะเรียงจากเลขต่ำไปหาเลขสูงนะครับ ตอนนี้หวยถ้าออกเลขต่ำไปหาเลขสูงมันถูกโต๊ดมันจะถูกเต็งด้วยนะครับ อย่างกรณีอย่างเช่น ออกเลขอะไรอ่ะที่มันออกจากต่ำไปหาสูงนะ 258เงี้ยนะครับ ถูกโต๊ดก็ถูกเต็งด้วยนะครับ <coughs> อันนี้สำหรับงวดวันที่1สิงหาคมนะครับก็ บางคนก็ขอมาแล้วนะจะนำไปตัดชุดโต๊ดนะครับผมก็ <coughs> นำเสนอแนะนำไปให้นะ ว่านำไปตัดชุดโต๊ด ก็ชุดโต๊ดมาตรฐานมันมี120ตัวนะครับ โต๊ดมาตรฐานก็คือไม่รวมเบิ้ลนะฮะ จริงๆแล้วชุดโต๊ดเนี่ยมันมีทั้งหมด220นะฮะ เป็นไม่รวมเบิ้ลถ้า120แล้วก็เป็นชุดเบิ้ลถ้าอีก100นะครับ ตอนนี้ถ้าเราจะเอาชุดเบิ้ลมาเล่นด้วยนะมันไม่คุ้มนะครับ แล้วก็ตัวชุดเบิ้ลเนี่ยมันหาตัวตัดลำบาก นอกจากเอาตัวเคลียร์มาใช้นะฮะ อย่างเช่นงวดที่แล้วผมให้ในดวงมหาลาภผมให้เลขวิ่งวิ่งเลข2ไปนะ ครับมันก็มาหลักร้อยนะมันเข้าหลักร้อย <coughs> ครับอย่างนั้นก็ไปเลือกเอาจากชุดโต๊ด ทั้งสองชุดนะฮะคือโต๊ด มาตรฐานกับโต๊ดที่รวมเบิ้ลไปด้วยมันก็จะเยอะนะ เลขตัวเดียวไปเลือกเอามันคือเลข2นี่เราไม่รู้ออกหลักไหนใช่ไหม ถ้าเรารู้ว่าออกหลักร้อยก็ดีดีนะแต่โต๊ดที่ เราไม่รู้ออกหลักไหนนะครับเราก็ต้อง มันอยู่เลข2หลักไหนเราก็ต้องเอาหมด นะครับ อันนี้คนก็นิยมเล่นโต๊ดกันมากนะอย่างงวดที่แล้วผมก็เล่นแต่โต๊ดกับเต็งนะฮะ2ตัวไม่เล่นละ เพราะ2ตัวนี้มันลงทุนสูงฮะถ้าจะเอาเงินเยอะๆต้องลงทุนมาก หรือวิ่งเนี่ย เดี๋ยวนี้ไม่อยากวิ่งฮะ คนก็ยังวิ่งอยู่ไม่ต้องไปลุ้น คือวิ่งถ้าออกมาหลักไหนก็ถูกเงี้ยนะฮะ แต่ก่อนก็เคยวิ่งนะฮะวิ่งทีก็ต้องวิ่งเป็นหมื่นนะ ตัวหนึ่งฮะ วิ่ง100-200ก็ <laughs> เอามาทำอะไรไม่ได้ นะ แต่คนมีตังค์นะที่ชอบวิ่งนะครับ ครับอันนี้ก็คือ <coughs> เลขมาไม่ครบ3หลักนะครับก็ทำความเข้าใจอีกครั้งนะฮะมาไม่ครบ3หลักแปลว่า ยกตัวอย่างเช่นตัวแรก049นะ รางวัลที่1มันไม่ควรจะออก0มีเลข0เลข4เลข9อยู่ในชุด3ตัวหลังนะฮะ คือ049ถ้าเอาจะเป็นกลับตรงก็กลับ6ชุดนะฮะ049 094นะฮะ409 490แล้วก็904 940เงี้ยกลับได้6ชุดด้วยกันนะครับ ครับก็ นำไปใช้นะฮะ ก็ไม่รู้จะเอาอยู่ไหมงวดนี้นะฮะ แต่เท่าที่ผ่านมามันก็เอาอยู่นะฮะจาก20งวดนี่ผิดไปแค่3งวดนะฮะ ผิด3งวดก็ถือว่า ถูก เยอะเปอร์เซ็นต์นะ สมมติว่า10งวด ผิด3งวด10งวดผิด3งวดก็ถูก 70% นะ20งวดผิด3งวดก็เกิน 70% นะถูก ก็ถือว่าโอเคนะฮะก็คุ้มกับความเสี่ยง ครับ ก็มีเลขอะไรท่านก็ ก๊อปหน้าจอแคปหน้าจอไว้แล้วกันนะครับ ถ้าใครนำไปใช้ก็ขอให้โชคดีนะครับ สวัสดีครับกรุณาช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ไปด้วย นะครับ อันนี้3 เดือนแล้วยังไม่ได้ค่าโฆษณาเลย ปกติ2 เดือนมีได้สัก100 เหรียญนะ100 เหรียญก็ 100 เหรียญก็ตก 3,000 นะ 3,000 <coughs> อันนี้เข้าใจว่า Facebook เขาเปลี่ยนระบบใหม่หรือไง หรือโฆษณามันน้อยก็ไม่รู้เนาะ อันนี้3ตั้งแต่ก่อนโควิดมานะครับ ตั้งแต่เดือนกุมภามามีนาวันที่ 16 มีนาหวยหยุดออก เราก็ไม่ได้ทำนะ หยุดไป2 เดือน หยุดไป3 งวดนะฮะ3 งวดก็ตก 45 วันนะ เดือนกว่า ครับ ก็ <laughs> ยังไม่ได้100 เหรียญเลย ปกติเงินก็ถ้าครบ100ก็เงินก็จะออกประมาณวันที่ 21 นะ วันที่ 21 อันนี้คงไม่ได้แล้วฮะ คงไม่ได้ คงจะต้องรอไปเดือนหน้านะ <laughs> ไม่รู้จะสะสมครบ100 เหรียญหรือเปล่า ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ดูโฆษณาด้วยเนาะ สวัสดีครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ